สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Night Crows อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มี patch อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมจากของวันที่ 30 เมษายนนะครับผมว่ามีอะไรกันเข้ามาบ้างบอกเลยว่ามีหลายอย่างมากมายก่ายกองมากเลยนะครับผมก็จะมาให้เห็นภาพกันในแบบให้ครบเลยในคลิปนี้แล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้แล้วก็ยังไม่รู้แบบชัวร์ๆด้วยนะเพราะว่าบอกเลยว่าบางคนที่แม่งไปแบบมั่วจัดอ่ะให้ไปดึงตรงนู้นตรงนี้ต้นนงต้นน้ำถุงทองบ้าบอคอแตก ไปดึงทำอะไรครับผมเลอะเทอะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมอันดับแรก เรามาดูกันก่อนเลยครับที่สัตว์พาหนะนะครับผม พาหนะเนี่ยมีเพิ่มมานะครับผมง่ายๆเลยครับมีเพิ่มมานี่เห็นไหมครับ ถ้าเป็นสีทองก็มีเจ้าตัวนี้แหละนะครับโผล่มา2ตัวนะครับสัตว์เนี่ยนะครับจะเพิ่มมา4ตัวครับก็คือเป็นสีทอง2แล้วก็เป็นสีม่วง2นะครับซึ่งความสามารถบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคครับแต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครเปิดได้ก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่า damage ทักษะ15ก็โอเคอยู่แต่ว่า ถ้าใครที่มีกำลังรีก็ควรจะรีครับ แต่ตัวนี้บอกเลยว่าตอนนี้ณตอนนี้คือ peak สุดๆแล้วนะครับเพราะว่าแม่งบวก damage พื้นฐาน20ไม่สนใจการลด damage 15บอกเลยว่าแม่งเทพมากนะครับคือออฟแม่งโคตรแรงถ้าใครได้มาตอนนี้ก็คือว่า เดือดจัดนะครับผมทีนี้เรามาดูครับนี่อันนี้คือจะเป็นสีม่วงครับเห็นไหม เนี่ยเป็นสีม่วงนะครับถามว่าสีม่วงมันโอเคไหมอ่ะบอกเลยว่าก็โอเคนะ สำหรับแพะตัวนี้ที่เป็นม่วงเนี่ยอยู่ใน tier สูงเลยนะดีกว่ากวางอย่างนะผมบอกให้ตัวนี้นะครับผมยังไงก็แจ่มนะครับถามว่าอันนี้โอเคไหม damage เอาถ้าเกิดว่าคุณ ไม่คิดจะรีหรือว่าคุณจะเก็บคอลเลกชันนะคุณก็รับมาแต่ว่าถ้าได้ตัวนี้มาก็คือแรงเหมือนกันครับตอนนี้สุดของรุ่นและถ้าเป็นสีม่วงนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสุดของรุ่นสีทอง นะครับผมก็ลองดูอันนี้ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนเข้ามานะครับผม ทีนี้นะครับเรามาดูต่อครับมีอีกอย่างหนึ่งครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ artifact ตรงนี้นะครับ กำยานนะครับผมมันหาได้หลายที่อยู่นะครับเรามาดูกันว่ามันได้จากที่ไหนบ้างนะครับที่แรกนะครับที่คุณจะสามารถหาในส่วนของกำยานได้เนี่ยก็คือพิเศษครับตรงนี้เห็นไหมนี่นะครับก็คือตรงนี้นะครับมันสามารถรับได้ตั้งแต่ชั้นที่5ขึ้นไปเห็นไหมครับนี่ เห็นปะครับเนี่ยกำยานแห่งชีวิตกำยานแห่งจิตวิญญาณเนี่ยกำยานแห่งความอดทนคุณเลือกเอาว่าคุณจะใส่แบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นพละกำลังนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นจิตวิญญาณส่วนอันนี้ก็เป็นอดทน คุณก็เลือกเอาว่าคุณต้องการจะใช้อันไหนนะครับผม ของผมก็น่าจะเล็งกันอยู่2อันนี้แหละนะครับระหว่างไออดทนเนี่ยนะครับกับไอพละกำลังนะครับลองดูก่อนว่ามันจะเอาอะไรดี เดี๋ยวก็ลองค่อยคิดอีกทีหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่มันจะสามารถหาได้ก็คือจากถ้ำตั้งแต่5 6 7ขึ้นไป และมันมีอีกวิธีหนึ่งที่มันสามารถหาได้นะครับจะบอกให้สำหรับใครที่ยังไม่รู้มันสามารถใช้แต้มตัวนี้ครับเหรียญตาผลงานลบเนี่ยแลกได้นะครับก็คือใช้ 500,000 ในการแลกนะครับวิธีแรกนะครับ ก็ให้คุณไปที่ตรงนี้เลยครับกดที่ตรงนี้ครับสมรภูมิครับตกลงครับ warp ไปพอคุณ warp มาเนี่ยนะครับมันจะมี NPC ยืนอยู่ข้างๆตัวสมรภูมิครับ ก็คือตัวนี้นี่เห็นไหมครับเนี่ยใช้ 500,000 แต้มในการแลกนะครับ ก็ใครที่แบบชอบไปฟาร์มแต้มฟาร์มอะไรมาตอนนี้ก็บอกเลยว่าน่าจะเดินฆ่ากันเดือดอ่ะเพราะว่ามันต้องเอาแต้มมาแลกกันตัวเนี้ย ใครอยากจะใส่ก่อน ก็ลองดูได้นะครับผมก็มีที่ NPC ผู้ค้าสมรภูมินะครับผมตามนั้น ต่อมานะครับผมมันยังมีอะไรเข้ามาอีกครับนี่ครับ Battle Pass นะครับผมมันจะเพิ่มมาใหม่อยู่2อันนะครับเท่าที่ผมเห็นตอนนี้ก็จะมี pass อัญเชิญพาหนะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ pass สร้างนะครับผม pass สร้างโค2เนี่ยนะครับเนี่ยมีให้เรามากดนะครับ ก็อันนี้จะใช้บัตรนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยก็นี่เลย ใช้เพชรคุณก็เลือกเอาแล้วกันว่าคุณจะเอาอะไร ส่วนตัวนี้เนี่ยน่าจะไปฝังสมุดได้นะครับผม ง่ายๆเลยนะครับลด damage 3ถ้าถามว่า2อันนี่ก็โอเคนะ ก็เดือดนะ ลด damage 3 2อันเนี่ย อันเนี้ย เดี๋ยวลองดูดิว่ามันมีแจกกี่อันตึ๊ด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 เอาอันเดียว แล้วมันอยู่ในไหนอีกอันนึงอ่ะ เฮ้ย ว่ะมันหายไปไหนอันนึงอ่ะ ข้อมูล mission ว่ามันต้องมีที่รับอีกที่หนึ่งครับอาจจะอยู่ในกิจกรรมที่ยังไม่ขึ้น ต่อมานะครับเรามาดูตรงนี้อีกครับมันมี ไม่ใช่ dungeon boss เนี่ยต้องบอกว่า raid boss ครับ raid boss ที่โผล่เข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นตัวปัญหา นะครับ อันนี้เนี่ยเวลาเราลง raid boss มันไม่ได้มีได้อะไรครับแต่ว่ามันบางทีอาจจะมีของตกที่พื้นนะครับต้องเข้าใจตรงกันนะ แล้วก็ถามว่าใน1อาทิตย์เนี่ยทำไมเราจำเป็นต้องลงกี่รอบตอบง่ายๆเลยครับใน1อาทิตย์เราจำเป็นต้องลง5รอบ ถ้าเกิดว่าคุณลงรอบแรกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น 1/1 ตรงนี้จะเป็น 1/5 นะครับลงรอบแรกเนี่ยคุณจะได้แต้ม100แล้วก็ยา1ขวดแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อคุณน่ะลงบอสตัวนี้ครบ5ครั้งใน1อาทิตย์นะ คุณต้องเข้าใจง่ายๆนะ1อาทิตย์เห็นไหมครับเขาบอกอยู่ว่าจะถูก reset ทุกวันจันทร์เวลาตี 4เห็นไหม UTC บวก8ก็คือตี 3ง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยส่วนเวลาตรงนี้ผมจะสอนวิธีดูนะครับไม่ใช่ว่าคุณดูว่ามันเป็น9โมงเที่ยงหรือว่า4โมง2ทุ่มหรือว่าจะเป็น เที่ยงคืนไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็น UTC บวก8เนี่ยเอาง่ายๆเลยว่าคุณลบ1ชั่วโมงจาก9ก็จะกลายเป็น8จาก11 12ก็จะกลายเป็น11 14ก็จะกลายเป็น15 20จะกลายเป็น19ดังนั้นหมายความว่ามันจะมากี่โมงครับ1คือ8โมง11โมงนะครับ3โมงก็คือบ่าย3นะครับอันนี้คือ1ทุ่มนะครับแล้วก็5ทุ่มนะครับนี่คือเวลาที่บอสจะปรากฏตัวให้เราเข้าไปตีนะครับพอถึงเวลาบอสปุ๊บเนี่ยนะครับก่อนที่มันจะถึงเวลา10นาทีเนี่ยมันจะมีปุ่มทางซ้ายบนเนี่ยนะครับ มันโผล่ขึ้นมานะครับมันจะอยู่ข้างๆตรงคำว่าตรงช่องตรงนี้เลยเนี่ยอยู่ข้างๆนี้เลยมันจะเป็นรูปแดงๆอ่ะนะครับโผล่ขึ้นมานะครับแล้วเราก็ทำการลงไปแล้วก็รอทั้งหมดคือ10นาทีแล้วเราก็จะได้ตีบอสนะครับผมแล้วทีนี้ที่สำคัญเนี่ยเวลาคุณลงดัน raid บอสนี่แล้วเนี่ยจะมีแพ็คเด้งครับอันนี้เนี่ยแพ็คเด้งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่า คุณจะซื้อมันไหมนะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันมีเวลารับถอยหลังให้คุณด้วยนะเห็นนะ จำไว้นะครับไม่ใช่ต่อวันนะเพราะว่ามันเขียนต่อสัปดาห์นะครับหมายถึงอันนี้นะอันล่างเนี่ยต่อสัปดาห์แต่ว่าอันบนเนี่ยมันจะเป็นรายวันทุกๆวันที่คุณลงเห็นป่ะมันเป็นภารกิจรายวันคุณลง1ครั้งมันจะได้100เท่ากับว่าอาทิตย์หนึ่งคุณลง7วันมันจะได้700ถูกป่ะแต่อันล่างเนี่ยมันเป็นภารกิจรายสัปดาห์เท่ากับว่าสัปดาห์เดียวเนี่ยคุณจะได้500บวกกับอีก700ข้างบนก็จะกลายเป็น 1,200 อาทิตย์ละ 1,200 ก็เพิ่มมาเยอะพอสมควรอยู่นะ ก็ถือว่าช่วยให้คุณได้ซื้อ skill กันได้เร็วขึ้นอีกหน่อยนึงนะฮะ สำหรับแต้มสนับสนุนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ raid บอสนะครับแล้วก็ Battle Pass อ๋อ skill นะครับ skill ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนเข้าใจผิดครับแม่งไปตุนต้นน้ำกันมาเต็มเลยก็ผมบอกคุณแล้วว่าเวลาคุณจะดูอะไรเนี่ยหรือคุณจะเชื่ออะไรอ่ะ คุณต้องอย่าไปเชื่อไอ้พวกเขาให้มากครับไอ้เขาว่ามันมั่วมาเยอะแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยคุณใจเย็นคุณรอไม่ต้องดึงอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ต้องมาทำเป็นตุนเตินนู่นนี่นั่นไม่จำเป็นครับเห็น skill นี้ไหมครับ ความสามารถอ่ะมันจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับเอาง่ายๆว่าหลักๆเลยอ่ะใหญ่ใจความเลยก็คือจะเป็น damage พื้นฐานเนี่ย2ถามว่า skill นี้จำเป็นไหมไม่จำเป็นสำหรับผมผมบอกเลย ไม่จำเป็นถึงขนาดว่าคุณต้องดึงถุงทองเพื่อไปซื้อมา มันเป็นแค่ skill ง่อยๆกระจอกกระจอกนะครับเพราะว่ามันเป็นขั้นหนึ่งคุณเข้าใจคำว่าขั้นหนึ่งใช่ไหม จริงๆ skill เนี้ยมันจะสามารถ up ขั้นได้แต่การ up ขั้นของ skill เนี้ย มันไม่ได้ใช้ต้นน้ำในการ up นะครับผม skill ขั้น2อ่ะ มันจะเป็นทักษะที่เอามาขายครับมันจะต้องขายข้างล่างเนี้ยมันจะ80ล้านอ่ะ skill เนี้ย มันจะมีอีกอันนึงคือ80ล้านก็คือเป็นที่เอามาไว้ up skill นี้นะครับดังนั้นนะครับเวลาคุณเปิดอ่ะคุณดูนะ เบิกนิมิตใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวคุณไปดู นะครับเบิกนิมิตเนี่ยมันมีไหมนะครับ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้นะครับ เสริม เอ๊ะอยู่ไหนอ่ะนี่ เสริมทักษะดูคุณดูนะคุณหาเลย เบิกนิมิตมีไหมไม่มีเห็นป่ะอำมหิตคล่องแคล่ว นะครับถ้าเป็นใช้รวมกันอ่ะ เห็นไหมมีแค่ยึดมั่นเห็นนะ ไปดูอันต่อไป ใช้รวมกันก็มีแค่ยึดมั่นเห็นไหม เนี่ยเห็นป่ะมันต้องเป็นของที่ใช้รวมกันอยู่แล้วต่อไปก็เป็นเสริมทักษะใช้รวมกันเห็นไหมมีแค่ยึดมั่นให้คุณสร้าง ดังนั้นหมายความว่า คุณไม่ต้องหลอน เนี่ย มันไม่มีหรอกครับ skill เบิกนิมิตให้คุณสร้างอ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะไปดึงทำเหี้ยอะไรครับต้นน้ำเนี่ยบ้าครับผม มันจะเป็น skill ที่เอามาขายในอนาคตดังนั้นน่ะ คุณไม่ต้องรีบไม่ต้องกระตกกระตากนะครับผมและ skill 23 ล้านเนี่ยถามว่าถ้าสำหรับผมอะจำเป็นไหมผมบอกเลยว่าเฉยๆถ้าเกิดว่าคุณเก็บเงินน่ะเก็บทองอะไปซื้อเองอะคุ้มค่าที่จะซื้อแต่ถ้าเกิดว่า คุณเอาเพชรไปดึงถุงทองมาแบบไอ้เหี้ยมันต้องใช้งบประมาณ 20,000 ได้อะ ในการที่จะได้ skill นี้มาให้ได้ทองมาทั้งหมด23 ล้านเนี่ย มันต้องใช้เพชรประมาณ 20,000 ได้ สำหรับผมผมบอกคุณเลยว่ามันไม่จำเป็นครับมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเพราะ skill มันโอ้โห 20,000 เพชรผมบอกคุณให้นะ ถ้าคุณจะเอา 20,000 เพชรไปเอาไอ้บ้านั่นนะคุณเอา 20,000 เพชรคุณมาอัพสมุดดีกว่าเนี่ย damage พื้นฐาน1 damage พื้นฐาน1เนี่ยคุณกดแป๊บเดียวเนี่ยแม่งกี่เพชรเองครับเนี่ยหลักพันเองคุณได้แล้ว damage พื้นฐาน2แล้วเห็นไหม อันนี้คือแบบยากแล้วนะที่ผมเหลืออยู่อ่ะ เนี่ยคุณเอามาอัพเนี่ยของพวกนี้ดีกว่า ผมบอกเลยคุณเอามาอัพของพวกนี้เนี่ยมันทำให้คุณอ่ะ แม่งเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ 20,000 เพชรของคุณนะถ้าเกิดว่าคุณจะไปดึงมาเพื่อเอา skill ปัญญาอ่อนนั้นน่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเก็บเองอ่ะโอเคเอาไปซื้อคุ้มค่าจำเอาไว้แต่ถ้าดึงถุงทองไปซื้ออ่ะไม่คุ้มค่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณรวยก็เอาเลยครับเพราะว่ามันก็ต้องถ้าเกิดว่าคุณรวยคุณแบบไม่มีเหลือแดกอ่ะคุณก็ซื้อแม่งให้หมดเลยครับเพราะว่ามันก็สำคัญหมดทุกอย่างแหละถ้าเกิดว่าคุณมีเงินแค่นั้นเองนะครับง่ายๆเลยนะครับ โอเคดังนั้นก็วันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแพทใหม่นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับหรือว่ายังไม่ได้เห็นภาพจริงๆเนี่ยยังไงก็มวลรวมผมฝากไลค์ฝากแชร์ให้เงาะ Channel ด้วยแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ